ปรับ ฉันอยากคุยกับคุณหน่อย
อาบีเข้าไปข้างในแล้วผมจะคุยกับคุณทีหลัง
แต่พวกเรายังไม่ได้เข้าไปข้างในฉันอยากคุยกับคุณก่อนได้ไหม
หลังจบงานปาร์ตี้แล้วเราค่อยคุยกันนะ
ทำไมคุณถึงพูดกับฉันแบบนั้นล่ะปุรับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุยกับฉัน ทำไมคุณต้องตอบแบบนั้นกับฉันทำให้ฉันรำคาญมากๆด้วยเหรอฮะ
คุณได้ยินคำถามตัวเองไหม ทำไมคุณต้องถามคำถามที่ทำให้ผมรำคาญด้วยล่ะ
ผู้รับคุณก็รู้จักฉัน โอเคคุณรู้จักฉันมาตั้งหลายปีฉันคืออาเลียและฉัน คุณรู้อะไรไหม ฉันจะคบกับใครก็ได้ แต่ฉันตกหลุมรักคุณมากๆแต่คุณจะทำกับฉันเหมือนเป็นสิ่งไร้ค่าไม่ได้นะเพราะฉันรักคุณนะ
อย่างนั้นเหรอ คุณกำลังพูดถึงตัวเองหรือว่าผมกันแน่ คุณทำคนอื่นเหมือนไร้ค่า อย่าบังคับให้ผมต้องพูดอะไรอีกให้ผมไปเถอะ
คุณอยากทิ้งฉันแล้วกลับไปหาดีชา เป็นแบบนั้นใช่ไหม คุณกำลังหยาบคายกับฉันต่อทุกคนเพื่อที่เวลาเราแยกทางกันคนจะได้ไม่คิดว่าพวกเราไม่เข้าใจกันน่ะบอกฉันมาสิปุรับ ฉันพูดถูกต้องไหมล่ะฮะว่ายังไง
ใช่แล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการทีนี้พอใจหรือยัง
เค
นายไปอยู่ไหนมาคุณเมราถามหานายอยู่
ไม่มีอะไรฉันก็อยู่แถวนี้แหละ
ทุกอย่างโอเคนะ
เดี๋ยวฉันมานะขอตัวครับ
ผมขอตัวก่อน
รันบีจะไปบ้านอาจารย์ใหญ่ทำไมกันน่ะ
แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่มีคำตอบหรอกนะเขาก็แค่ทำสิ่งที่เขาอยากจะทำ
แล้วทำไมเธอไม่ถามอารยันล่ะ
จริงด้วยฉันน่าจะถามเขายังไงซะเขาก็โง่
บางครั้งคนโง่ก็ตอบฉลาดอยู่นะรู้ไหม
โทษทีฉันไม่ได้พูดถึงอารยันรันบีต่างหากรันบีโคลีถ้าเธอถามอะไรเขาเขาจะไม่ตอบเธอหรอกนะแต่ว่าเขาจะถามคำถามอื่นแทนพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นใครเขาสร้างเรื่องอยู่เรื่อยและถ้าฉันแนะนำเขาเขาก็จะคิดว่าฉันสั่งสอนเขาและเธอรู้อะไรไหมล่ะฮะฉันไม่คิดว่าเขาเข้าเรียนฉันหมายถึงว่ามักจะเห็นเขาอยู่ข้างนอกเขาจะต้องเข้าห้องเรียนแล้วก็โดดออกทางหน้าต่างแน่ๆ นี่เธอทำอะไร นี่ฉันถามเธออยู่ฮะ
เฮ้ย ฉันอยากให้เธอดูอะไรบางอย่าง
ให้ดูอะไร
ฉันทนฟังเธอว่ารันบีไม่ได้ถ้ามีใครพูดถึงเขาต่อหน้าเธอเธอก็จะเริ่มว่าเขาและฉันก็ห้ามเธอไม่ได้และฉันอุดหูตัวเองได้เข้าใจไหมฉันยัดสำลีเอาไว้ในหูของฉันแบบนี้จะได้ไม่ได้ยินไง
โอเคก็ได้ นั่งลงก่อนฉันไม่พูดอะไรแล้วฉันไม่พูดว่ารันบีอีกแล้วแต่ว่าฉันจะหยุดเขาไม่ให้ทำผิดได้ใช่ไหมล่ะฮะเชื่อฉันสิเขาน่าจะต้องทำอะไรอยู่แน่ๆเลยและพวกเราก็ควรหยุดเขา
งั้นก็หยุดเขาสิ
โอเค
ฮะ
มาเร็ว
เฮ้ย เธอยังอยู่นี่อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอก็ไปรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง
แล้วเราจะทำอะไรระหว่างรอแล้ว
ฉันรู้แล้ว ร้องเพลงให้ฉันฟังก็แล้วกันนะร้องเพลงโดยที่ไม่มีเสียงอะร้องเลย
งั้นเหรอทำไมนายไม่เล่าเรื่องตลกโดยที่ไม่ต้องพูดสักคำเล่าเอาสิ
ใช้ได้นี่
เฮ้ย
ทำไมเธอวิดีโอคอลหาเขาอะ
เขาก็จะได้โกหกไม่ได้ว่านอนอยู่บ้านนะสิ เขาน่ะขี้โกหก และนั่นก็เป็นความจริงนะ แล้วเธอจะจ้องฉันทำไม
โถ่เอ้ยโอ้พระเจ้า ฮัลโหล เอาไว้ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะบาย
นี่นรัน เขาตัดสาย ดูสิ ฉันบอกเธอแล้วว่ามันต้องมีอะไร เขาอยู่ที่บ้านอาจารย์ใหญ่
เธอว่างั้นได้ไงอะ
เธอไม่เห็นเหรอว่ามันมืดนะเท่าที่ฉันรู้มันไม่ใช่ห้องไหนที่บ้านของรันบีเลยสักห้องหนึ่ง และฉันกำลังบอกว่ามันเป็นบ้านของอาจารย์ใหญ่แน่นอน ฉันเชื่อแบบนั้นจริงๆนะ
โอเค ถ้ามันเป็นบ้านอาจารย์ใหญ่เขาอาจจะมีห้องที่มืดอยู่ในบ้านอาจจะเป็นห้องเรียนแต่รันบีไปทำอะไรในนั้นน่ะอารยันก็ด้วยนะ พวกเขากำลังเตรียมตัวสอบกันเหรอน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
การสอบ โอ้พระเจ้า เขาจะต้องมีปัญหาใหญ่แน่ๆเลยฉันนะ
อันนี้ปราจีเธอจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ฉันจะไปหยุดรันบีไง
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยอะ
ขอบคุณพระเจ้า
ตอนนี้เธอได้ยินฉันหรือยังเนี่ยโอเคสัญญาณข้างในมันไม่ค่อยดีนะโอ้ใช่ ไม่นะคุณกำลังทำให้ฉันละอายด้วยการขอบคุณอยู่นะคะ ฉันควรจะขอบคุณคุณที่ให้โอกาสฉัน แล้วก็เชื่อฉันแล้วก็สัญญานี่กับฉันมันมีความหมายมากเลยนะคะยังไงก็ตามฉันยินดีมากที่ได้ทำงานกับคุณงานแต่งทั้งหมดจบแล้วงานของฉันก็เสร็จด้วยเพราะงั้นฉันจะกลับบ้านในวันพรุ่งนี้แล้วล่ะค่ะโอ้ค่ะฉันจะเอาเช็คไปฝากที่แบงก์ยังไงก็ขอบคุณ ที่ เคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายให้ด้วยนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณจากใจเลยนะคะงานนี้ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงอ่ะ เดี๋ยวฉันโทรกลับนะคะ
นี่อย่าพยายามหลอกฉันเลยฉันรู้ว่าเธอน่ะแคร์เขา
ใช่ฉันแคร์เขาที่จริงฉันน่ะตกหลุมรักเขาแทบบ้าเลยทีนี้พอใจหรือยัง แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่จอดด้วยจอดด้วย
ฮะ แท็กซี่ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ริชีริชีริชี
มีอะไรครับยาย
พวกเขาปราจีกับชานะหนีไปนะเซ
อะไรนะครับ
ยายเห็นพวกเขาแล้วก็ได้ยินพวกเขาด้วยพวกเขานั่งแท็กซี่ไปแล้วถ้าพวกเขาไม่มีแท็กซี่พวกเขาคงวิ่งไปนะหลานรู้ไหมว่าชานาพูดอะไรกับปาจีฉันรู้ว่าเธอแคร์เขาแล้วรู้ไหมปราจีนะตอบว่ายังไงฉันแคร์เขามากฉันรักเขามากเป็นแบบนั้นเลยล่ะรู้ไหมเนี่ยเขาพูดแบบนั้นเลยล่ะเฮ้อ
นี่คุณยายถ้าคุณยายขึ้นรถโดยไม่มีข้อมูลจะรู้ปลายทางได้ยังไงล่ะครับหมายถึงว่าอย่าคิดไปเองทั้งที่ยังรู้ไม่หมดสิครับ
ยายเป็นผู้หญิงนะหลานเข้าใจไหมยายเนี่ยเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีสิ่งที่ปราจีพูดมันชัดเจนว่าเธอหนีออกจากบ้านเพราะว่าเธอน่ะตกหลุมรักกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะสิรู้บ้างหรือเปล่าล่ะเนี่ยฮะว่ายังไง
คุณยายผมมีความคิดดีๆแล้วมากับผมมากับผมนะครับ
ฮะ ที่ไหนอ่ะ
ครับมาเถอะนะ
แต่ทำไมอ่ะ
ผมจะให้ดูอะไรนะครับ
นี่ปล่อยมือยายเห็นไหม ยายบอกแล้วว่าพวกเขามาอยู่ถ้าพวกเขามาอยู่แล้วอยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้นะมองไม่เห็นเลยเนี่ยพวกเขา
เกิดอะไรขึ้นคะมีอะไรเหรอคะ
มาดูชุดคลุมปลาจีอันไหนเนี่ย
ชุดคลุมเธอในตู้นั้นค่ะนั่นอยู่ในตู้นั้น
ลิชี ยายพูดอยู่นะเนี่ยอย่าเสียเวลาเลย ยายว่าหลานโทรหาตำรวจเถอะตำรวจจะได้ตามหาพวกเขายังไงเล่า
ไม่นะคะฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะ
มาดูเราไม่ได้พูดถึงคุณนะครับ
แล้วท่านพูดถึงใครคะ
ฉันน่ะกำลังพูดถึงผู้ชายที่ล้างสมองปราจีให้หนีออกจากบ้านเพื่อไปกับเขายังไงเล่า
ใครหนีตามใครไปล่ะคะ
เนี่ยเธอเงียบได้ไหมเนี่ยพวกเรากำลังมีปัญหากันอยู่นะและเธอก็เอาแต่สร้างคำถามถามนั่นถามนี่อยู่ได้
โอเคขยับหน่อยนะครับมายืนตรงนี้นะ คุณยาย ดูสิครับ
ยายรู้
เสื้อผ้าเธอยังอยู่ที่นี่นะเธอไม่ได้หนีไปไหนหรอกครับ
ว่ามันไม่มีอะไร โอ้พระเจ้า เด็กคนนั้นเสียสติไปแล้วจริงๆแต่น่าจะเอาเสื้อผ้าไปด้วยสิถ้าหากว่าหนีออกจากบ้านแบบนี้เนี่ยโอ้แย่เลยงานนี้
คุณปราจีไปไหนคะ
มัดดูเธอไม่ได้ไปไหนคุณยายนะเสียสติแล้ว ยายเคยไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ ดูสิครับนี่
ฮะ
เสื้อผ้าชานะไม่มีใครหนีไปไหน
โอเคโอเคแม้ว่ายายจะเชื่อหลานนะ แล้วที่ยายเห็นเนี่ยยายได้ยินพวกเขาพูดด้วยได้ยินกับหูเลยล่ะ
คุณยายคงไม่ได้ยินทั้งหมดนะครับอาจได้ยินแค่บางส่วนแล้วก็คิดไปเองนะ
แต่ว่าแต่
ไม่มีแต่นะครับมาดูช่วยหน่อยนะชงน้ำขิงให้หน่อย คุณยายจะได้ใจเย็นนะครับ
อ้าวได้เลยค่ะฮะ
อันนี้ ชงมาสองแก้วเลยไม่ใช่แค่ของฉันนะแต่เขาก็เสียสติไปด้วยเหมือนกันละงานนี้เฮ้ย
ฉันจะทำ3 แก้วเลยล่ะค่ะแม้แต่ตัวฉันเองก็เสียสติไปด้วยค่ะ
เนียนเลย
เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นในบ้านนี้ฉันไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ
คุณยายครับอย่าคิดมากนะครับ
มาเร็วมาเร็วเร็วสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นายจะเปิดไฟทำไมเนี่ยนายจะทำข้อสอบเหรอ
กันในนี้มันมืดฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เดี๋ยวก่อนสิฉันมีวิธีนะฉันจะเปิดไฟฉายจากมือถือไงง่ายๆแค่นี้เอง
นายปิดมือถือแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเป็นไฟโหมดจะได้ไม่มีใครรบกวนเราได้ไงก็แค่เปิดไฟเอง
เดี๋ยวนะฉันเปิดจากนาฬิกาก็ได้ ไปดูตรงนั้นดีกว่าไปตรงนู้น
โอเคโอเค ฉันจะคอแห้งเวลาฉันตื่นเต้นนะฉันควรดื่มน้ำสักหน่อย นี่โอ้ นี่มันเปรี้ยวมากเลยแปลกๆอ่ะนี่มันน้ำอะไรกันเนี่ย
หวังว่ามันจะไม่มีพิษนะ หรือว่าเป็นกับดักให้ขโมยดื่มแล้วก็ตายไปนายดื่มทำไมเนี่ยบ้าจริง
นี่นายจะบ้าเหรออาจารย์ใหญ่ไม่ใช่หมอดูนะที่จะรู้ว่ามีขโมยมาที่นี่ผสมน้ำไว้ใส่ยาพิษในน้ำดื่มแล้วก็ตายปัญญาอ่อนเอ้ย
โอเคหาก็ได้ไป เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว รันบี น้ำมีพิษหรือเปล่าเนี่ย บ้วนออกมาเลยนายเป็นอะไรหรือเปล่ารันบี โถ่เฮ้ยบ้าอะไรเนี่ยนายทำฉันกลัวนะ
นี่นายคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะตายอ่ะ
ก็ใช่นะสิหัวใจฉันเกือบวายแล้ว
โอ้ยนายเนี่ยมันขี้ขลาดจริงๆเลย
แล้วจะฉันเป็นแบบนั้นบ้างล่ะนายคิดยังไง
แน่นอนฉันก็ต้องกลัวสิ
ฟังสิหัวใจฉันเต้นแรงมากเลยเห็นไหม
โอ้ขอโทษทีขอโทษที
บ้าจริง ทำงานต่อได้แล้วไป
ฉันคิดว่ามันไม่ใช่น้ำแน่เลยอะ
นี่ปุรับนายจะไปไหนถ้ารีบเดินอย่างนั้นเนี่ยนายจะออกจากที่นี่นะฟังฉันก่อนสิจะไปไหนเนี่ย
ฉันอารมณ์ไม่ดีอาบีขอร้อง
อารมณ์ไม่ดี เดี๋ยวก่อนนะ ดื่มนี่หน่อยนายจะรู้สึกดีขึ้น มีอะไร ทะเลาะกับดีชาเหรอ นายถึงได้อารมณ์ไม่ดี
ใช่คือ ฉันไม่รู้จะพูดกับเธอยังไงดีนายเป็นพี่ชายของอาเลียนายเป็นเพื่อนของฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นหุ้นส่วนฉันด้วยฉันจะคุยกับนายในฐานะไหนดีล่ะ
อย่าพูดด้วยอารมณ์สิ
แน่นอนล่ะฉันมีอารมณ์น้องสาวนายทำให้ชีวิตของฉันเหมือนกับตกนรกเลย อาเลียล้ำเส้นเกินไปแล้วฉันพยายามทำให้ระหว่างเรามันดีนะหรือว่าอย่างน้อยก็ปกติดี แต่คำถามของเธอมันทำให้สถานการณ์มันตึงเครียดไม่ว่าเธอเจอฉันที่ไหนเธอจะเริ่มทะเลาะกับฉัน ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกไม่มั่นคงเพราะดีชานะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉันนอกใจเธอนี่เธอเอาแต่โทษฉันตลอดเวลาเลยเธอเอาแต่โทษพฤติกรรมของฉันและทุกอย่างฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันไม่ได้นอกใจเธอนะ เธอโทษฉันได้ยังไงเนี่ย ฉันยอมรับนะว่าฉันรักดีชาแต่ว่าฉันไม่ได้เกลียดเธอ ฉันอาจจะไม่ใช่สามีที่ดีนะแต่ว่าฉันเป็นคนซื่อสัตย์ฉันพยายามทำให้เธอมีความสุขมากที่สุดแต่ว่าทุกครั้งเธอทำให้ฉันรู้สึกเป็นคนนอกใจความสัมพันธ์นี้มันทำให้ฉันหายใจไม่ออกแล้วบางครั้งฉันก็รู้สึกอยากจะจบความสัมพันธ์นี้ไปซะ
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนหายใจลึกๆนะ
คุณอาเลีย
ฉันเข้าใจว่านายเจออะไร มีแต่นายสองคนเท่านั้นที่หาวิธีแก้ไขได้ ทำให้แน่ใจว่านายคิดก่อน อย่าเพิ่งรีบทำอะไร คิดดีๆก่อนนะโอเค ใจเย็นนะไปกันเถอะปะ
ดิชาเธอพาพี่มาทำไมเนี่ยพี่ไม่รู้จักใครที่นี่เลยนะ
ฉันรู้ค่ะพี่ แต่ว่าฉันต้องการพี่นะขอร้องนะ
เธอต้องการฉันไปทำไมเธอไม่อยากเบื่อเธอถึงได้พาฉันมาด้วยเหรอ
ฟังนะคะ ในบัตรเชิญนะบอกว่าพาครอบครัวมาได้พี่ก็รู้ว่าใครเป็นครอบครัวฉัน พี่คะ ดูนั่นสิคะ คุณจุนจานะคะคนที่ยืนข้างคุณคุรณาพวกเขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากเลยนะคะพวกเขาน่ะรู้เรื่องทั้งหมดเลยแล้วค่ะ พวกเขาทำงานในวงการเพลงนะ
ดิชา นี่หมายความว่าอาบีเขาอยู่นี่เหรอ
เขาอาจจะถูกเชิญด้วยค่ะ
ดิชา มานี่สิ
อ๋อค่ะค่ะ สวัสดีค่ะดีค่ะ คุณจุนจาคุณคุรณานี่พี่สาวของฉันเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดี
เธอก็อยู่ในวงการเพลงด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ ที่จริงแล้วเธอไม่ชอบเพลงร็อกหรอกนะคะแต่ว่าเธอน่ะชอบเพลงคลาสสิกนะคะ ของสะสมของเธออาจจะมากกว่าของคุณซะด้วยซ้ำ
น่าสนใจดี
พี่สาวคุณเลือกได้ดีเหมือนกับความสวยของเธอเลยนะคะเนี่ย
พี่สาวของคุณเลือกได้ดีเหมือนกับความสวยของเธอเลยนะคะ
<laughs> พวกเราอยากฟังที่คุณสะสมเอาไว้บ้างจังเลย
นี่คุณเมระ ทางนี้ครับ ดิชาจะจัดงานสื่อที่พวกเรา ได้วางแผนกันเอาไว้
ดีเลยครับ เพราะเธอเก่งมากเก่งเกินไปด้วย
คุณรู้จักดีชาแต่คุณไม่รู้จักพี่สาวเธอเหรอครับเธอชื่อปราเกียเธอชอบเพลงเก่าๆแต่ไม่ใช่เพลงร็อกเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ใช่แฟนคลับของคุณนะครับ
ขอตัวก่อนนะ
ถ้าอย่างนั้นนี่ก็คือห้องของริชชี ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ งั้นพวกเราก็ควรตายไปด้วยกัน ทั้งหมดเป็นความผิดของนายริชี พวกเราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่านาย คิดซะว่ามันเป็นการลงโทษหรือโชคชะตา พวกเราจะต้องตายด้วยกัน ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ฉันมั่นใจว่าพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันหลังจากที่เราตาย
พี่ปราเกียร์คะฉันบอกคนอื่นว่าฉันน่ะแกร่ง และฉันก็แกร่งมาตลอด แต่ก็มีสถานการณ์ที่ฉันอ่อนแอในการแก้ไข และมันก็ไม่เหมือนกับพี่ค่ะ พี่สู้จนถึงที่สุด พี่ยืนหยัดในสิ่งที่พี่เชื่อ พี่ทำแบบนั้นได้ยังไงกันคะ ฉันอยากจะรู้จังเลย ช่วยบอกหน่อย
มันไม่ง่ายเลย บางครั้งเธอก็ต้องขัดกับคนที่รักเพื่อทำสิ่งที่เธอ คิดว่ามันถูกต้องและไม่มีใครชอบทำแบบนั้นหรอกนะ ทุกคนอยากจะอยู่กับคนที่เรารัก ใครจะอยากขัดกับคนที่รักบ้างล่ะ แต่ว่ามันเป็นการลงโทษที่เธอจะได้รับ บางครั้งฉันอยากให้ทุกอย่างมันเป็นปกติ ฉันก็แค่อยากหวังให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางสักที เพื่อที่พวกเราจะได้มานั่งคุยกันและไม่ต้องหลบเลี่ยงกันแบบนี้ พี่ก็ไม่ได้อยากที่จะให้มันเป็นแบบนี้เลยด้วยซ้ำ
ฉันจะแก้ปัญหาที่เราคิดไม่เหมือนกันได้ไงเนี่ย
ง่ายๆก็อย่าพูดถึงเรื่องปริยังกาสิ
ตอนนี้นั่นไม่ใช่คำถามแล้วเพราะเธอไม่อยู่
อะไรนะ
ฉันไม่ได้อยากบอกนายนะ เพราะปราเกียเด็กผู้ชายคนนั้น ริชีแน่มากเขาบังคับให้เปรียงกาฆ่าตัวตายรู้ไหม
ฆ่าตัวตายเหรอ
ใช่ฉันอ่านจดหมายลาตายของเปรียงกาแล้ว
พี่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะสิ พี่จะหาปริยังกาเจอได้ยังไง เธอน่ะ เธอยังมีชีวิตอยู่ แล้วเธอก็อยู่ในเดลี แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน
รันบี ฉันหาข้อสอบไม่เจอเลย ฉันว่าก็ซ่อนไว้ในกองหนังสือเพื่อที่จะได้ไม่มีใครสงสัยแน่เลยฉันเคยเห็นในหนัง นั่นน่ะ ใช่หรือเปล่านะรันบี รันบี รันบีนะอยู่ไหนเนี่ยรันบี เฮ้ยรันบี นายหลับได้ยังไงเนี่ย พวกเราต้องไปจากที่นี่แล้วรันบีอย่าหลับสิตื่นได้แล้วเพื่อน รันบีฉันก็ง่วงเหมือนกันแต่ฉันหลับไม่ได้นายมาหลับที่นี่ได้ไงเนี่ย
มีบางอย่างอยู่ในน้ำ
โถ่เอ้ย นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยตื่นสิ
อะไรยัน อะไรยัน ทำไม
ฮะ
ฉันเห็นนายมีสองคนน่ะ
อะไร ไม่มีใครอยู่ข้างฉันเนี่ยนายพูดอะไรเนี่ย
หนึ่ง นี่นายเป็นฝาแฝดเขาเหรอ นี่เป็นอารยันคนที่หนึ่งฉันรู้จักเขาแล้วนายเป็นใครอ่ะ โอเคฉันชื่อรันบีโคลีนะหวัดดีอารยันคนที่สองหวัดดี
เฮ้ย
คุณได้ยินเสียงนั่นไหม ไม้เบสบอลผมอยู่ไหน
คุณอยากจะเล่นเบสบอลตอนนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ ผมจะเล่นกับขโมยที่มันอยู่ในห้องทำงานของผม
มันอยู่ตรงนู้นค่ะ
ใช่แล้วโดนแน่
นี่ฟังสิ ถ้ามีขโมยสองคนล่ะคะ
คุณจะกลัวทำไมพวกเราก็มีสองคนเหมือนกัน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้ออกไปกันเถอะ
พวกมันกล้าดียังไงเข้ามาบ้านอาจารย์ใหญ่อย่างผม